โอ้โห คือเราจะบอกว่าเราเล่นแบบเล่นเฉยๆอะเล่นเก็บเวลไปพังๆแล้วเราก็มาลองตีดูว่า มันจะตายหรือยังเว้ย ก็อย่างที่เห็นค่ะทุกคน <laughs> มันตายตอนที่เราไม่ได้อัด <laughs> แล้วดูสภาพเราดิ ก็คือ นั่นแหละ เก็บเลย ดูเลือดเซตก่อน ก็คือ โอ้โห <laughs> Alive เหรอ ฉันตายไปไม่รู้กี่ศพ คือเราเล่นทุกวันเลยนะคะ หมายถึงว่าเรามาตีทุกวันเลย ตีไอ้บอสเนี่ย แล้วก็ตายทุกวันเลย โคตรแย่ เจ็บไหม บาดเจ็บหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็บ้าฉันเสียตังค์300กว่า 500กว่าทุกวันเลย โอเค เราต้องไปเอา cactus flower มาให้นะคะ เอาออกก่อน โอเค แล้วเราก็ <laughs> ขอแปลงร่างกลับ อุ้ย ทำไมฉันต้องมาเจอเธอตรงนี้เนี่ย <coughs> แล้วก็ทำ quest หลายๆอย่างไป พอสมควรนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ฟังนะ เดี๋ยวขอทำ quest หลักก่อน เอา cactus flower นะ cactus flower ของเรายังวางอยู่ที่เดิม <laughs> ฮ่า โอเค เราอยากเก็บเข้ากระเป๋าหรือเปล่า เขาบอกว่าอยากเก็บอะ จะเห็นว่า เงินเราเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราขายของไปค่อนข้างเยอะนะคะ ไปฟาร์มของมา ปลูกผักด้วย แล้วก็ขายอะไรที่มันไม่จำเป็นด้วย อุ้ย อุ้ย ลืม เอาวางก่อน ขอโทษ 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 อุ้ย อยา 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 โอ้โห โคตรแย่ อะ
Thanks a lot.
อะไรอะ Strength of เหรอ โอเค farming bread กินเลย ดูวิธีการคราฟ rusty hole ขึ้นไปเลย นี่ไง แล้วเราก็จะได้กลับมาดูความทรงจำของเราแล้วหรือเปล่า เอาล่ะ ชิว ขอบคุณ MinaMi อะไร I know being ไม่เข้าใจ เราพยายามเข้าใจอยู่นะคะ เกี่ยวกับ เมืองฝากความหวังไว้ต้องปกป้องเมืองอะไรสักอย่าง ฉันจำได้แล้ว ชื่อของฉันก็คือ MinaMi ก็ถูกแล้วนี่ ฉันคิดว่าฉัน ลืมชื่อจริงไปแล้วงั้นเหรอ นี่ไง I was protecting a town. Where was I a member of the guard? ฉันจำไม่ได้ ปกป้องเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อุ้ย ไม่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  จะวาร์ป ต้องไปคุยกับใครอยู่ไหม ลองถาม Good evening. โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอปรับ จอเกมแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โอเค โอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เราวับกลับไปด้านหน้า แล้วก็ ข้างล่างก่อน แล้วก็ออก อุ้ย MinaMi ซากุยะเหรอ มีอะไรเหรอ จริงๆแล้วมี extra อาหารกลางวันเหรอ lunch เกี่ยวปะ To see it จริงเหรอ แน่นอนห้องของเธอ will come by to get it later มาเอามันทีหลังนะ โอเค see you เราก็ต้องไปเอาอาหารกลางวันสุดพิเศษเหรอ ใช่ไหม เราเข้าใจถูกหรือเปล่า เอ้า ซากุยะ เห็นหวีดตรงนั้นนะคะ หวีดแล้วเอาไปโยนทิ้งตรงนั้น แล้วก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม MinaMi โอ๊ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น ฮะ เงาเหรอ ใจเย็นๆก่อน แล้วก็ ฉันกำลังถือ lunch กับอาหารกลางวันใช่ไหม ฉันกำลังถืออาหารกลางวันรอเธออยู่ข้างนอก จากนั้นก็มีเงาใหญ่ๆเข้ามา แล้วทำให้ฉันตกใจ ฉันก็เลย ล้มลง จากนั้นเงาใหญ่ก็เอาอาหารกลางวันไป Salted char เหรอ Salted char เอ๊ะ Interesting เดี๋ยวก่อน I went มันคือดันเจียนที่ใหม่ใช่ไหม มันคือที่ที่เราต้องไปต่อใช่ไหมหมายถึงว่าเราต้องไปตรงนั้นต่อสวัสดี Good evening มันไม่ใช่ lunch แล้วเนี่ย มัน Good evening กันละ มันก็คือตรงน่าจะตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ หรือเปล่าวะ หรือมันคือข้างบนวะ นี่ไง มันคือตรงนี้นะคะ เลเวล 28 แนะนำเวล 28 กูเวล 17 <laughs> น่าจะยังไม่ได้นี่ เดี๋ยวเราอัปเดตก่อน ก็หัวใจก็ตามนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจีบใครเป็นพิเศษก็คนนั้นแหละนะคะ <laughs> 7ดวงแล้ว ก็คือว่าเราทำ quest ของน้องเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องเกิดอาการงอนเราอยู่นิดนึง รอกลับก่อน ไหนก็ไหนเราไปหาดีกว่า เดี๋ยวนะ ดอกไม้ ดอกไม้ ตอนนี้ของเราเต็มไปหมดเลย เรารู้ว่าจะทำยังไงดี ของ อ้าว หาย ไปอาบน้ำหรือเปล่า สวัสดีทุกคน อุ๊ย หลังออก นี่ ให้ อุ๊ย เดี๋ยว เราเคยให้ไปแล้วนะคะ เมื่อเช้า ให้อีกรอบหนึ่ง นี่ Raven play เหรอ Let's go play talk ก่อน talk I don't know why I guess อะไรอะ I told you before not to talk to me ฉันเคยพูดไปแล้วนะว่าอย่ามาคุยกับฉัน ถ้าไม่ต้องการอะไร ก็ขอโทษเหรอ เราลองชวนไปเล่นไหม กับนายเหรอ <laughs> อะไรนะ อะไรนะ อีกทีสิ เราสามารถชวนเพื่อนไปด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอ ฉันไม่มีเพื่อน โอเค เราไปนอนดีกว่าคืนนี้ เราก็ไม่รู้แล้วกัน เราจะอัดแค่นี้จริงๆเหรอ เราเล่นไปเรื่อยๆไหม นี่ว่าอะไร Catch the biggest fish contest ไม่เอา ไม่เล่น เราลอง เดี๋ยวเราจะทำ quest แล้วกัน คลิปนี้ก็คือจริงๆจะอัดให้ดูว่า อ๋อ เนื้อเรื่องหลักเราก็ดำเนินนะ อย่างเงี้ย 9,000 กว่าแล้วเงิน เมื่อกี้ก็ 9,000 กว่าแล้ววะ หรือ 7,000 กว่า ไม่รู้อะ ของที่เราใส่ก็เทพอยู่นะ เรียกว่าเทพก็ไม่ได้ มันก็เทพอยู่นะ เออ นั่นแหละ เราต้องรอเวล28อ่ะ รดน้ำก่อน เราไม่รู้นะคะว่ามันจะอัปเกรดหรืออะไรได้ยังไง เราจำไม่ได้อะ ว่ามันอัพยังไงนะ ส่วนไอ้นี่เราก็ซื้อเพิ่มก็คือเป็นโรงเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม แต่เรายังไม่มีสัตว์ให้เลี้ยงนะ เพราะเราไม่รู้จะจับยังไง น่าจะต้องซื้อแปรงขน ที่แปรงขนสัตว์อะแล้วเราก็เอาไปแปรง เก็บได้ ขายเลย นึกอยู่ว่ามันกดรดน้ำยังไงวะ อุ้ยหมด โอเค แล้วเราก็ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อน เราจะทำ quest แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูก่อน อุ้ย เรเวน เรเวน ของอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ เดี๋ยว ขอคุยด้วยหน่อย Sunny Perfect ใช่ ถูกต้อง เธอเข้าใจที่โซเฟียพูดไหม เข้าใจเหรอ ก็เป็นเพื่อนกันนี่นาใช่ไหม ไหนดูซิมี quest ใครน่าสนใจบ้าง บาง quest เราทำไม่ได้นะคะ เพราะแบบเราไม่มีอุปกรณ์หรือแบบไม่รู้จะหาจากไหนก็เลยยกเลิกไปก่อน Material for outfit โอเค อุ้ยเขาหัวใจใส่เราด้วยอ่ะ น่ารักจัง เดี๋ยวเราไปหาคุณคนสวย คุณแม่คนสวย เขาเป็นแม่หรือเป็นพี่ไม่รู้อ่ะ นี่ไง คิดยังไงล่ะ ก็ไม่แย่
Do you not like it?
โอ้โห ขนเฟอร์ เอเวอลีน MinaMi อะไรเหรอ อ๋อ ฉันเรียกเขามาเอง ฉันอยากให้ MinaMi เอาบางสิ่งมาให้ฉันหน่อย อยากให้นะ อยากเอาอะไรล่ะ เอาวู 3 อัน วูด ไม่ใช่วู วูด ไม้
Yeah. Yes?
ฮะ สรุปเอาอะไรนะ เอาไม้
Good morning. Welcome.
อุ้ยมัน อุ้ยซื้อได้เหรอ Swimsuit ว่ะ Red Outfit เอ้ยไม่เคยรู้เลยตั้งแต่เล่นมา Furniture ขอคุย And get a shade stone from Marian โอเค โอเคแป๊บนึงไปเอาไม้ก่อนนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรอะอ๋อมันว้าไปตรงนู้นแน่เลยฉันรู้ แต่ว่าเรายังไปไม่ได้อะไรไม่ได้แปลงร่าง ถ้าว้าไปนี่ตายหาแน่นอนบอกเลย เดี๋ยวนะ กดอะไรตีวะอ๋อ ลืมแล้วเนี่ย อันนึง แล้วก็ไปหามาเรียน เราก็ต้องทำ quest ง่ายๆแบบนี้นะคะ ที่มัน หาวัตถุดิบผิดร้าน อะไรที่มันง่ายๆอย่างนี้นะคะ มาเรียน
Morning. Morning. What would you like?
morning
What would you like?
จริงๆน้องคนนี้ก็น่ารักนะ
You want to... Huh?
Shade Stone
Hmm.
เขาพูดถึงอะไรกันวะ
Hmm.
อันนี้ โอเค เอาไปทำเสื้อผ้าได้นะ ถามจริงไม้กับไอหินเนี่ยนะ เอามาให้จึ๊บ
Thank you very much.
ไม้
Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah. What's wrong? Yes?
เขาดูเป็นพี่สาวใส่ใจดีเนาะ ไม่เหมือนเป็นคุณแม่เลย หรือเป็น อุ้ย โอ้ my gosh นี่คือการทำงานให้
Thank you very much.
คนรวยอย่างนั้นเรื่อง เราขอซื้อเลย อยากได้เนี่ย อยากลองดูเป็นนี่เลย blue suit blue outfit
Thank you very much.
เปลี่ยนเลย วิ
Hmm. Yes? Thank you very much.
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเหรอ เฟอร์นิเจอร์นี่คืออะไร แชร์ นี่คือ โอ้โห spring cactus plant ไม่รู้อะไว้ก่อนแล้วกันนะ
Thank you very much.
อุ้ย ใส่เสื้อสีฟ้า เอาว่า อย่างเท่หวัดดีพี่อาเดี๋ยวไปรับด้านหน้าก่อนแล้วกันนะ เฮลกับเฮลออก not hungry ว่ะ Try my new dish โอเค ลอง ไหนวะ นี่เหรอ มันเห็นว่าน้องอยู่ด้านในอ่ะ แล้วน้องอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนู้นเลยเหรอ โอ้โห
Morning.
อะไรอ่ะ พริกหนึ่งอัน แซลมอนซาชิมิ butter กับ rose yam เอาแซลมอนซาชิมิละกัน What <laughs> ได้มาจริง แล้วเราก็ต้องเอาไปให้ซาคุยะนะคะ เพราะซาคุยะชอบ หรือเปล่า แล้วนี่คือ quest complete หรือยัง complete แล้วมั้ง อ๋อซาคุยะหาย นี่
Hello.
ฮัลโหล ฮะ ไม่รู้อะ เราเย็ดไปก่อน อ่ะ มันเพิ่มค่าความรู้สึกด้วยแฮะ ก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห 8แล้วเรเวน เรเวนเอ่ย 8แล้วจ้า เราไปชวนเรเวนไปเล่นอีกทีนึงไหม แล้วอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำไมถึงมีตัวเลือกขึ้นให้แบบชวนไปเล่น งง อยากมาคุยด้วย มันคุยแล้วมันชวนไปเล่นไม่ได้แล้วเหรอ แย่จัง
Thanks.
Thank you อะไรอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย เรามีเงินอยู่10,000กว่าเราควรเอาไปทำอะไรทุกคน
Hello.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงนั้นละกันค่ะว่าถ้าเราไม่ตี monster เลย แล้วแบบเดินผ่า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 นไปเลย มันจะเป็นยังไง เราจะลองไปดูเหตุการณ์แล้วกันนะ ตรงนี้ เราเคยมาแล้วนิดนึงนะ มาสำรวจดูว่ามันเป็นยังไง มันก็มีแต่น้ำตกนะคะ ตรงนี้ โอเค นี่ก็เป็นทางหก ไปไหนไม่รู้ มันมีเสียงงอเมื่อกี้ <laughs> เสียงดังงอ เราลองตามไปแล้วกัน ไหนไหม เสียงเขาเรียกอะไรเสียงคำราม เสียงขู่ นี่เราต้องเดินตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆ มันคือเสียงอะไรวะ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ยังได้ยินอยู่เลย อย่าตี อย่าตี แมว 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 ยังได้ยิน แล้วก็สั่นด้วยหน้าจอ อุ้ยทำไม ตัวละครมันดูโหดจังวะ โอเค อย่า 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 โอ้ ทางนี้มั้ง ขอพานหน่อย What? อันนั้นคือ อาหารกลางวันของซาคุยะเหรอ มันกินได้แน่เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันต้องไปบอกซาคุยะเหรอ เอากลับไปด้วย ปึ๊บ โอเค ซาคุยะน่าจะอยู่ด้านใน จึ๊บ ดินเนอร์คืออะไร Giant Lion Welcome อ่าฮะ เดี๋ยวแล้วเราไม่ต้องไปบอกเหรอ เอ๊ะ หรือเราต้องเอาไอ้นั่นมาให้ เนี่ย จริงเหรอ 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 ทุกคนคิดว่าไง เราไม่ค่อยอยากจะเอาไปให้เลย เพราะกลัว หรือว่าเมื่อกี้ที่เขาพูดว่าอะไรไลออนใจแอนนั่นคือเสร็จแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ดิ ไม่รู้อ่ะ อ้าว กะจะเข้ามาซื้อขนมปัง MinaMi ดูสิ อะไรอะ อะไร broken broken วะ อะไรแตก แก้วแตกอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ดูสิดิ ต้องบอกว่าระวัง watch out แปลว่าระวังใช่ไหม อ้าว นี่ไง พูดเหมือนกันเลย ไลออน สัตว์ป่าเหรอ เข้ามาเหรอ ไม่มีใครบาดเจ็บ แต่ว่า salted ชาอีกแล้วอ่ะ ปลาชานะคะ ปลาชาย่างเกลือ ปลาชาคือปลาอะไรวะ นี่ไงที่เดิมเลย ออสวาร์ดเหรอ โอ้ย มันคือที่ไหนมาออสวาร์ดมันอ่านว่าออสวาร์ดหรือเปล่า มันต้องไปที่เดิมเหรอ ไล่เนี่ย <laughs> เราไปให้นั้นได้นะคะ ไปให้โซเฟียได้นะคะ เพราะโซเฟียชอบ อย่างเช่นรองเท้าบูทโซเฟียก็ชอบ เราไปต้อโซเฟียก่อนได้ไหม เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวค่อยไปนะ อ่ะโซเฟียหาย โซเฟีย อ๋อ
Wow!
นี่
I hate you. Good evening.
Good evening อุ้ย วันนี้วันเกิด father เหรอ father อยู่ไหน father หาย father ไปกินข้าวแน่เลย father โซเฟียไปกินข้าวแล้ว father ชอบอะไร father ชอบของกิน
Hello.
นี่ไง
Yes? Hello.
นี่ไง ไม่ใช่ birthday ของฉัน แต่มันเป็น birthday ของแก อ่ะ เอาไป ชอบอะไรที่มันทำอาหารเหรอ <laughs> ไม่รู้สิ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูนะคะ กลับไปที่เอไลออนนั่นมันอยู่ เผื่อว่ามันจะมี ถ้ามันให้สู้เลย แล้วก็จะบิงกลับเลย แล้วก็จะตัดคลิปเลย <laughs> แต่ถ้ามันไม่ได้ โอ้ย MinaMi ใครกะ อ้าวสวัสดี
Hey, listen to this!
Lion monster อีกแล้ว ฮะ แล้วจริงเหรอ บอกฉันอีกหน่อย ฉันกำลังตกปลาอยู่ ฉันหิว ฉันก็เลยไปหาอะไรกินใช่ไหม มันไวมากเลย ฉันกลัว อ่ะฮะ มันเหมือนจะเอา <laughs> Salted Char อีกแล้ว มันแย่มาก ใช่ Blast ก็พูดถึง Salted Char ไม่ใช่ Blast หรอวะ Blasses Blast
Thanks.
Welcome you're welcome good luck talking อ่ะฮะ หรือเราต้องทำยังไง เราต้องไปหาสูตร Salted Char ก่อนเหรอ แล้วสูตร Salted Char คือต้องหาจากใคร เราต้องทำ Salted Char ไปล่อมันเหรอ เอ๊ะ ต้องกลับไปหา Blast หรือเปล่า เขาชื่อ Blast หรือเปล่าวะ สวัสดีครับ คุณ Blast
Hello.
นี่ไง นี่ไง ทำ Salted Char ยังไง อย่างแรกต้องมีปลาชาก่อน แน่นอน ที่ไหนก็ได้ในเวลาหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ ทำด้วยกระทะ โอเค ฉันให้สูตรอาหารเธอได้ถ้าเธอต้องการ ขอบคุณครับ โอเค เราก็ได้สูตรอาหารมาแล้วนะคะ เราต้องไปตกปลาชามาก่อน แล้วเราจะตกด้านล่าง ตรงทะเลแล้วกัน แต่เราจะเคยตกได้เยอะอยู่นะ ปลาชาหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเลยมีอยู่คนเดียวนี่หว่า ขอปลาชาหน่อย อยากได้ปลาชาสักตัวหนึ่ง ไม่เอากุ้ง อยากได้ปลาชา ปลาชา ปลาเป็นเน็บอะ ปลาชา ปลาชาคือปลาอะไรวะ สรุป มันไม่ได้เรียกปลาชาใช่ไหมเมืองไทย ขอปลาหน่อย ขอปลาหน่อย เขาบอกว่าตกที่ไหนก็ได้ในเมือง เอ้ย ตกที่ไหนก็ได้แต่ต้องเป็นหน้าร้อน ที่นี่ก็หน้าร้อน แต่ที่ไหนก็ได้มันคือ มันมีที่อื่นนอกจากทะเลด้วยเหรอวะ งง ไม่เข้าใจ นี่บอกปลาชา นี่ไงปลาชา เก็บเลย กลับบ้าน กลับบ้าน เรามีกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ลองดู กระทะ นี่ไง ซอสชา 80% ในการทำสำเร็จ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเราขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ เราจะเอาปลาชาไป ล่อมันกัน นั่นแหละ เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ